หนึ่งในสกูตเตอร์สายสปอร์ตที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทย ชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก XMAX และรอบนี้เขามากับโฉมใหม่ TechMax ที่มีช่วงล่างระดับ top class อย่าง Öhlins ติดตั้งมาให้ แถมยังมีออปชั่นเสริมต่างๆ มากมายเพิ่มมาอีก มาดูกันว่าเจ้าคันนี้มันมีอะไรที่โดดเด่นบ้าง เริ่มแรกเลยคือสี Magma Black เป็นสีพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น สวยงามหรูหรา แฝงไปด้วยความดุดัน ต่อมาคือเบาะนั่งดีไซน์พิเศษเดินด้ายสองตะเข็บสีทอง วัสดุตัดเย็บชนิดพิเศษมีความนิ่มเมื่อสัมผัส ทั้งยังออกแบบให้กระชับรับกับสรีระทุกสัดส่วน ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน ทรงหรูหราและนั่งสบายมาก ประกอบกับที่วางเท้าด้านหน้า สอง จุด สามารถปรับการวางเท้าของเราได้ตามความสูงของผู้ขับขี่ได้เลย พร้อมชุดแต่ง footplate ด้านหน้า วัสดุอลูมิเนียม ชิ้นงาน ซี เอ็น ซี พร้อมโลโก้รุ่นรถ สวยงามแข็งแรงทนทาน อีกหนึ่งจุดด้านหน้าที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นคือ เพจโลโก้ TechMax Emblem สองฝั่งเติมความเท่ไม่ซ้ำแบบใคร ด้านฝาปิดช่องเก็บของด้านหน้าก็ถูกเพิ่มความหรูหราด้วยการตัดเย็บด้วยวัสดุสุดพิเศษพร้อมด้ายสีทองตะเข็บคู่ โช้คหลังคู่ Öhlins สร้างมาเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะ พร้อมสติกเกอร์ชื่อรุ่น TechMax ที่กระบอก sub tank แถมยังมีประกันยาวนานถึง ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรอีกด้วย ใช้กันได้เลยยาวๆครับ
และสำหรับการใช้งานในสนามสำหรับ XMAX TechMax คันนี้ต้องบอกว่าเขาได้ช่วงล่างระดับสปอร์ตสุดๆมาเลย ทั้งโช้คหน้าแบบสปอร์ต และโช้คหลัง Öhlins ที่สามารถปรับได้แบบ Full Adjust ทั้ง Preload Rebound Compression ยิ่งทำให้การเข้าโค้งเนี่ยทำได้ใช้งานได้ดีมากแล้วก็แบบเปิดคันเร่งไปแบบโหเปิดเนียนๆเลย เข้าโค้งเนียน smooth ไม่เสียอาการครับ อันนี้คือเทียบกับตัวรถโช้ค standard นะครับ ตัวนั้นนะถ้าเราเปิดเร็วจะมีอาการนิดหน่อย โช้คหลังมันอาจจะมีการยวบนิดนึง แต่ว่าด้วยที่เขาได้โช้ค Öhlins มาแบบ full adjust ที่ปรับได้ทั้ง preload compression และ rebound เนี่ยยิ่งทำให้เราสามารถเข้าโค้งได้เร็วยิ่งขึ้นและเนียนยิ่งขึ้น สามารถเปิดคันเร่งหนักขึ้นกระแทกคันเร่งออกปื๊ด ช่วงยุบช่วงอะไรของเขาเนี่ยจะดีเลยครับ เพราะว่า Öhlins อย่างที่เรารู้อยู่แล้ว ประสิทธิภาพเขาดีเยี่ยมแล้วเรา ปรับค่าต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับผู้ขับขี่ด้วยทั้งตัวน้ำหนักของผู้ขับขี่ น้ำหนักรถระยะนู่นนี่นั่น สามารถทำให้เราเข้าโค้งได้รวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
หน้าจอแบบใหม่ สอง หน้าจอ เป็นจอสี ที เอฟ ที Infotainment สี่จุดสอง นิ้ว และจอดิจิตอล สามจุดสอง นิ้ว พร้อมระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y-Connect เชื่อมต่อข้อมูลผ่านระบบ ซี ซี ยู ช่วยให้รับรู้ข้อมูลต่างๆของตัวรถและการขับขี่ได้บนสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบนี้จะทำงานเมื่อเปิดบลูทูธและ location แล้วเชื่อมต่อ Y-Connect เท่านั้น ด้านการใช้งานของตัวรถ เริ่มจากท่านั่งต้องบอกว่ามันเป็นรถที่นั่งสบายมาก เบาะกว้างใหญ่แถมนิ่ม นั่งขี่ยาวๆสัก สองถึงสามร้อย โลเนี่ย ไม่พักก็ยังไหวครับ ส่วนของอัตราเร่งนั้นก็เร่งได้รวดเร็วทันใจตามสไตล์รถ สามร้อย ซีซี เครื่อง Blue Core อัตราเร่งช่วงกลางปลายที่ปรับมาใหม่เนี่ยทำได้ดีขึ้น แถมจังหวะเร่งแซงยังทำได้ดีมาก มีความคล่องตัวสูงเมื่อเจอการจราจรที่ติดขัดไม่จำเป็นต้องถอดกระจกออก ก็สามารถมุดตามช่องเล็กช่องน้อยได้อย่างรวดเร็ว ในฝั่งของเบรก ต้องบอกว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดี ระยะเบรกสั้นลง ใช้แรงกำเบรกไม่มาก เพราะว่าก้านเบรกนั้นมีความยาวมากกว่าเดิม จึงทำให้เราใช้แรงน้อยลง ด้านปลอกแฮนด์ก็ถูกออกแบบมาใหม่ เพิ่มความนิ่มและยังมีโลโก้ TechMax เอื้อต่อการใช้งานทุกประเภท ไม่ว่าจะใส่ถุงมือหรือไม่ใส่ แถมยังไม่ลื่นเมื่อเจอน้ำหรือเหงื่ออีกด้วย ด้านระบบความปลอดภัยก็มีทั้งระบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง ระบบ Traction Control สามารถเปิดปิดการทำงานได้เมื่อรถหยุดนิ่งเท่านั้น อีกหนึ่งจุดที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ คือระบบรองรับน้ำหนักของเจ้ารถคันนี้ มันพรีเมียมเกินตัวรถไปมาก มีความนิ่มนวลเมื่อขับขี่ที่ความเร็วสูง แถมยังมีความหนึบเมื่ออยู่ในโค้ง เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งกำลังเครื่องยนต์ ท่านั่ง รวมไปถึงระบบรองรับน้ำหนักสุดพรีเมียม แถมยังปรับตั้งค่าเองได้ตามใจชอบได้อีกด้วย แต่แนะนำว่าให้ช่างที่ชำนาญช่วยปรับให้จะดีกว่า ส่วนการขับขี่ในสนามนั้น มันคือหนึ่งในรถที่พลิกเลี้ยวง่ายมากจริง มี balance ที่ดี เบรกหนัก แล้วพลิกรถเข้าโค้ง ก็สามารถทำได้ดีน้องๆรถสปอร์ตเลย โค้งต่อเนื่องก็พลิกได้ไว ไม่หน่วง ไม่ดื้อโค้ง หรือจะเป็นโค้งที่ต้องใช้ความเร็วสูงหน่อย ก็ทำได้ดีเช่นกัน ถือว่าเกินคาดมากครับสำหรับรถคันนี้กับรูปแบบสนาม ขี่มันเอาเรื่องเลยนะ นี่แค่ปรับเซ็ตช่วงล่างมาใหม่ยังขี่ดีขนาดนี้ ถ้าเอาไปโมนิดเติมหน่อยรับรอง เอามาซิ่งในสนามเนี่ยมีลุ้นถ้วยได้เลยนะ สรุปให้เลยนะครับว่า XMax TechMax คันนี้ถูกปรับเติมความหรูหราพรีเมียมมาใหม่ทั้งคัน บ่งบอกตัวตนที่แตกต่างของคุณได้อย่างชัดเจน แถมด้านในยังแฝงไปด้วยประสิทธิภาพระดับ top class หนึ่งในรถของตระกูล Max Series ที่ควรค่าแก่การเป็นเจ้าของอย่างยิ่ง กับราคา สองแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท พร้อมให้คุณไปจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้